จริงอะป้าแบบนั้นโลไม่รู้ใช่ไหม
ไม่กระทิบลงมั้งอ่ะเราไม่รู้กัน
ไม่อันเลยผมคือผมมันผมว่าผมไม่เลว
อืม
ที่ก็ตามก็ตามลูกโมลูกเม็กอย่างเดียวตอนที่ว่าน่าตามผม ผมบอกเม็กพอผมผมผมเรียนเลวมันเป็นเม็ก
อืม
เราว่าตอนที่เขาจัก
กูเลยเนี่ยปืนเรา คือเราไม่เราไม่เนี่ยเรามันมีปืนฟ้า
การนี้กันเขาจากที่ผมได้เห็นนั่นคือก็กำเรือถึงมันเห็นเป็นรูปเลย มันเห็นเป็นรูปปืนกำเรือผมบอกเขามายึดรถก็ว่าปันปืนผมก็ต้องเอา
ให้ไปไหน
อ่ะ
ให้ไปไหน
ให้เว้ยไง บายใจคือผมมันไม่อาจเร่งมาคือก็จะไม่ต่อเดียวผมว่าไปคืนนึงพอพอผมไม่รู้ว่าปืนผม
ไม่เข้าใจ
พอต่อเดียวผมมันลันกันมาถึงตัวผมมันไม่ถือตัวตุก คนยิงมั้งลูกผมมั้ง
ไม่ถ้าตัวเป็นได้มากคือลูกลูกตัวเป็นปืน
ใช่ผมมันตีไปย่ามกด ยืนกดยืน
ไปลงบันทึกประจำวันนะ
ครับครับ
นะ
ถ้าปันนี้ปันปันนี้นี่มันเป็นเกงความหรือลงบันทึกประจำวันครับ
ได้ได้
แจ้งความมากุ้มกู
แล้วแต่ตัวว่าอีอีเอาเป็นปืน
ถึงไงไอ้คือไอ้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 ผมไปตอนนี้หรือไปตอนเช้า
ก็ได้พี่
ไปเลยนะ
ไปเลยดีกว่า
ว่านะ
ไปตอนนี้
เออตอนเดียวทุนเรา
ไอ้คนที่มาตัวรู้จักนะ
เออจักเป็นนะ
โลจักแต่เจอเล่นไม่ใช่โลจักเป็นการส่วนตัว
พวกเล่นมันเยอะ จะได้ลงมาเนี่ย
เก่ามาแล้วนี่
ผมผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ไม่เดียว
อืม
เราคิดเลยเราคิดเลยดีแต่ตัวไปแจ้งก็คือว่าการโน้ เขาก็ มันอะไรตัวเรา
มันอะไร
นะ ให้เรื่องนี้สักนิดว่า
ไม่เหลือตัวแต่ว่าพิจริงพวกพ้นตัวตายเขาก็มาฟ้องเอาเบี้ยกลับอยู่ดีเลยเออเขาก็มาทวงทวงหนี้อยู่ดีแต่ว่านั้น
ไปฟ้องเขากลับไปแจ้งเขากลับ
อ่า
เป็นการว่ามันไม่แฟร์มันหนักเล่น
แต่ถ้าเป็นปืนจริงแต่ก็ยิงผม
เออ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเรื่องปืนนะ
อ่าอ่า
เกี่ยวเรื่องแจ้งความ
อ๋อครับ
อืม
เราเราไม่รู้เลย
แต่เราลงเดี๋ยวลงมันเป็นบันทึกประจำวันเนี่ย
อ่าก็ได้แต่ไม่เนี่ยเจ็ดตัวคือเอาเป็นปืน
ลงบันทึกประจำวันเนี่ยเป็นหลักฐานนะที่จะได้
มัน
ว่าเกี่ยวเรื่องเขากลับแล้วเนี่ยเราติดมือเขาถึงเกี่ยวอีกของเขา
ไม่คือผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขามาก่อน
อ่าไม่ไม่คือ
ผมก็ไม่ได้รู้
ไม่นี่ยกยกตัวอย่าง
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยคิดกันนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออ ซึ่งเดี๋ยวคุยกันจบเลยนะ
คือไม่ได้ว่าเออเราอีกเพราะว่าได้ที่เราอีกวันเขา
อ่าอะไรนะ
กูต้องเอามึงล้างเลย
ใช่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 
ผมไม่ได้ต้องการ
ใช่
ไม่เลยเห็นดักเดียวเมียเมียก็ว่ามาไม่มีอาวุธมาก็เวิดมาคุยเฉยๆมาคุยดีๆดักเดียว เมื่อเดียวที่คุยกัน ไม่ก็ปืนปลอมนั้นแต่ว่าไม่ล้นหนีกันก็ไม่อยากมีใครรู้นะว่าเป็นปืนปลอมนะตามจริงกันไม่มีใครรู้ มัน
เลย
มัน
พอแล้วน้องได้เลย
อ๋อไม่เบื่อ มัน
ขอบคุณครับถึงถึงมีให้ผมไปโรงพยาบาล
ไม่เลย
ได้แล้ว
อ๋อ
นะ
ไปอาจได้เลย
คือผมไม่แนะนำคือผมลงงานความเป็นธรรม
ไม่ไม่คือผมเก็บไปลงบันทึกประจำวัน
ครับได้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนู้นเดี๋ยวตำรวจ
อ่าอ่าครับเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจนะ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมไปลงบันทึกประจำวันไว้ทักนิดว่าไอ้พอเป็นเรื่องเล่าตอรี่ให้เราได้ สืบเล่าเราเรื่องได้
เอาให้ถูกต้อง
ครับผม
เอาให้ถูกต้อง
นั่นเนี่ย
ครับครับ
มาคือว่าผมแนะนำว่าเอาให้ถูกต้อง
ครับครับ
ทำไรคืออยู่ที่ความถูกต้อง
เราไม่ใช่ว่าจริงผมไม่ใช่ว่ายั่วโม่อะไร
อ่าอ่าเอาให้ถูกต้องเราจริงก็จริงนะจริงก็คือว่านะ โอเคขอตัวครับ
ได้แล้ว
ขอตัวครับไปนะ
ครับครับ
ครับครับครับ แล้วก็ข้าวมันจะเยี่ยมนะ